สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้พ่อกับบ่แม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่แม็กได้น่องไก่ปีกไก่ตุ๋นซีอิ๊วครับผมโอ้ยพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดผักหน้าเนี่ยจะน่าจะเต็มคือเก่าพี่น้อง คักๆเลยพี่น้องโอ้ มามามาแซ่บๆนะบ่แม็กทั้งไก่ทั้งไก่ครับผมเอาก่อนอื่นมื้อนี้บ่แม็กอะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับผมว่านั่นทั้งคลิปทั้งผลละแอปแดงแอป ดำ แอปฟ้าก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แอปฟ้าของเรามีผู้ติดตาม หรือว่าทางเพจของเราผู้ติดตามสี่แสนแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามากดติดตามบ่แม็กครับผม บ่แม็กดีใจหลายๆพี่น้องบ่คิดว่าฝันมาสิฮอดปานนี้เนาะมาสิมาฮอดปานนี้ครับ มามาพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับ ถือว่าฉลองกันแล้วกันพี่น้องฉลองสี่แสนซับครับ โอ้คักๆโลดเมนูโปรดบ่แม็กครับผมเมนูตุ๋นนี่ คักๆโลดแล้วเอาอันไหนก่อนล่ะ <laughs> โอ้ยเอานี่ก่อนเอา เอาใกล้ๆล่ะก่อน โอ้ยพุ่นนะครับน้ำจิ้มย่อยหยดๆโลดมาแซ่บๆพี่น้อง อื้อหือ โอ้ อืม แซ่บขนาดพี่น้อง เอาไปตุ๋นซีอิ๊วครับผม ใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำแล้วก็ ซอสฝาเขียวกับน้ำตาลพี่น้องโบ้คักๆเลยนี่ นี่พี่น้อง โอ้มาครับมามามาพี่น้อง อืม อืม คักๆเลย พี่น้องเอ้ย สอนผักอันนี้ <laughs> จะมันงามคักพี่น้อง ผักหอมป้อม อืม บ่ได้ปลูกเองหรอกพี่น้อง สั่งซื้อเพิ่นมาครับผม อันนี้เป็นปีกเพิ่นเนาะ ปีกเปื่อยๆเลยพี่น้องเลย อืม อ๋อ โล่งคอดีขนาดครับ มันจะหอมซีอิ๊ว แล้วก็ รสชาติจะออกหวานๆครับผม คักขนาดเลย <coughs> เนาะ น้ำจิ้มเฮา น่องไก่แบบเปื่อยๆครับผมนี่เปื่อยอีหลีครับ จังซี่เลยพี่น้อง อืม คักขนาดพี่น้อง อ๋อ พูดนะ คักคักรส ครับมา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  อันนี้อันนี้เป็นปีกโอ้เปื่อยขนาดพี่น้อง <laughs> อืม โอ้หันน่องอันนี้ปีก โอ้มาครับมาครับ อืม แซ่บพี่น้อง อืม ได้ดิ กรอบดีขนาดครับผม มา <laughs> พิเศษพริกตัวนี้ มาครับมาครับ อืม โอ้เผ็ดอยู่เลยพี่น้อง อืม เปื่อยคักเปื่อยแน่ อืม แซ่บบักคักพี่น้องเอ้ย มือมัก เมนูชอบ <laughs> กินบ่มีเบื่อ อืม โอ้ คักหลายครับ อืม อ๋อขออนุญาตกินน้ำก่อนเลยพี่น้องเด้อ แซ่บดีพี่น้องเมนูเนี่ย เอ้ามื้อนี้บ่แม่ขอลากันไปก่อนครับผมอยู่ดีมีแฮงครับ นอนรับเงินหมื่นนอนได้เงินแสนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่แม็กสวัสดีครับ